สวัสดีครับเรามาดูปัญหาท้าทายบทที่ 16 ข้อ 31 ต่อนะครับ เพราะว่าให้ความร้อน 10 กิโลจูลกับเหล็กและก็ทองแดงที่มีมวล 10R ที่มีมวล 500 กรัมเท่ากันนะครับอุณหภูมิของโลหะทั้งสองจะเพิ่มขึ้นเท่ากันหรือไม่อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาหาว่าอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นของ ทองแดงแล้วก็เหล็กนะครับแต่ละตัวมันมีค่าเท่าไหร่ก่อนนะครับ โดยเราก็จะใช้สูตรนะครับ Q เท่ากับ MC delta T นั่นแหละนะครับเมื่อเราทราบมวลนะครับ แล้วก็เราทราบความร้อนนะครับเราก็ หาอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปได้นะครับ นี้เรามาหาในส่วนของทองแดงก่อนนะครับ เอาเหล็กก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นของเหล็กนะครับ Q ตัวนี้ก็ต้องM ตัวนี้ก็ต้องเป็น M ของเหล็กนะครับ C ตัวนี้ก็คือความ ร้อนจำเพาะของเหล็กนะครับแล้วก็เดลต้า T ของเหล็กนะ ทางหน้าเข้าไปนะครับ10กิโลจูลนักเรียนอย่าลืม เปลี่ยนเป็นหน่วย SI ด้วยนะครับ10กิโลก็คือ10คูณ10กำลัง3จูลนะครับ มวล500กรัมนะครับ ในตอนนี้นะครับ ในการที่เราจะแทน C นะครับเราจะแทนในหน่วย จูลต่อกิโลกรัม เคลวิน นะครับเพราะฉะนั้นมวลในตอนนี้เราจะต้องเปลี่ยนไปเป็นกิโลกรัมก่อนนะครับซึ่ง500กรัมมันก็คือ 0.5 กิโลกรัมนั่นเอง ส่วน C ของเหล็กนะครับนักเรียนก็ต้องไปเปิดในหนังสือนะครับในตอนนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 449 จูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับ แล้วก็เดลต้า T ในข้างสมการนะครับจะได้เดลต้า T เท่ากับ10คูณ10กำลัง3หารด้วย 0.5 แล้วก็คูณกับ 449 นะครับ ตัวนี้คิดเลขออกมานะครับก็จะอยู่ที่ 44.54 เคลวินนะครับ อุณหภูมิที่เปลี่ยนไปเราจะแทนในหน่วยเคลวินหรือองศาเซลเซียสก็ได้นะครับเพราะช่วงมันเท่ากันนะ อันนี้คือเดลต้า T ของเหล็กนะครับ ต่อไปเราไปหาของทองแดงต่อนะครับ ก็ใช้สูตรเดิมนี่แหละนะครับนั่นก็คือ Q เท่ากับ mc delta T นะครับเดี๋ยวครูจะแทนค่าเข้าไปเลยนะครับ Q ก็เหมือนเดิม10คูณ10กำลัง3นะครับ มวลก็เหมือนเดิม 0.5 ต่างกันที่ไอ้เจ้า C ของ ความร้อนจำเพาะ ของ ทองแดง กับเหล็กนะครับ ถ้าเป็นของทองแดงนะครับ ก็จะอยู่ที่ 390 นะครับ อันนี้เปิดในหนังสือนะ 390 จูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับ แล้วก็คูณกับเดลต้า T อันนี้ก็ย้ายข้างสมการเหมือนเดิมนะครับ จะได้เดลต้า T เท่ากับ 10 คูณ 10 ยกกำลัง 3 หารด้วย 0.5 แล้วก็คูณกับ 390 นะครับ คิดเลขออกมานะครับ ตัวนี้ก็จะได้ว่าเดลต้า T ของทองแดงนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 51.28 เคลวิน หรือ องศา เซลเซียสนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ตอบนะครับว่าอุณหภูมิทั้งสองไม่เท่ากันนะครับ ไม่เท่ากันก็ ต่างกันเท่าไหร่ล่ะนะครับ เดลต้า T ของ ทองแดงนะครับ ทองแดง มากกว่า เดลต้า T ของเหล็ก ก็จับลบกันนะครับ เอา 51.28 ลบ 44.54 นะครับ ก็จะอยู่ที่ 6.674 ตอบในหน่วยองศาเซลเซียสก็ได้นะครับหรือจะตอบในหน่วยเคลวินก็ได้ ครับ อันนี้ก็คือข้อ 31 นะครับ ไว้เจอกันข้อที่ 32 ครับ สวัสดีครับ